อืม กินเขาล่ะตัวนะ หว่านแหย่ก็บ่กินแหย่เดะ พอเราฉีดน้ำมันก็ฟ้าวหลั่งออกมาเลย สั่งซื้อ หมดในคอกนี่เพิ่นว่าสองพันโตว่าซั้นพี่น้อง แต่ว่า มันตายไปนี่ก็สิประมาณสองร้อยกว่าโตแล้ว เบิ่งเบิ่งแล้ว มันคือจั่งมีกบอยู่พัน ประมาณพันหนึ่งล่ะไป บ่อย่างหลายก็สิพันห้านี่ล่ะ บ่เข้าใจคือกันสั่งมารอบก่อนนี่ก็นับเบิ่งแล้วขาดไปตั้งสองร้อยสามร้อยโต สั่งมาจากฟาร์มขอนแก่นเดะค่ะนี่ ตัวละสองบาท รอบก่อนสั่งมาสามพันโตนับแล้วได้สองพัน ได้สองพัน เท่าใด สองพัน หกกว่ากว่า สองพันหก รวมกับตัวตายแล้วก็สิประมาณสองพันเจ็ด พอโทรไปถามเพิ่นบอกว่า ลูกค้าที่สั่งไปหลายหลายน่ะบ่เคยมีไผนับเอาแล้วเขาขายเขาบ่นับบ่หือพี่น้อง แม่นบ่ เวลาเราขายเราก็ต้องนับขาย เรามีจักตัวเราได้จักตัวเราก็ต้องรู้อยู่ บ่เข้าใจคือกัน ฟาร์มใดที่ซื้อจากเพิ่นไปแล้ว บ่นับ ฝาก พี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปแหน่เด้อ ว่าจั่งใด บ่ครบจักเทื่อแหม สองเทื่อแล้ว เทื่อนี้ก็ เทื่อนี้ก็สามพัน แต่ว่าเอารุ่นนี้มา รุ่นนี้มาตัวละสองบาทมาสองพันตัว ตัวละสามบาทมาพันตัว ตัวละสามบาทเกินให้อยู่ ตัวสามบาทหั้นเกินไปอยู่ เป็นสิบ สิบกว่าไปยี่สิบพู้นล่ะ แต่ว่า บ่กินอาหาร ตัวละสองบาทนี่ คิดว่ามันสิบ่ครบคือกัน เพราะว่า มื้อนี้ก็ตายหลาย เบิ่งแล้ว ตายหลายอีหลี กลางคืนก็กัดกันว่าซั้น กัดอีกแล้ว ถ้าเราซื้อ ตัวลูกกบมาตัวละสองบาท เรามาขายสามบาทมันก็ อ่า ได้กำไร ก็บ่หลาย เพราะว่าต้องเสียค่ารถอีก พอเราเสียค่ารถมา เราขายสามบาท แต่มันบ่ครบมันก็ขาดไปตั้งเป็นร้อยสองร้อยก็บ่ไหวเดะ แม่นบ่พี่น้อง มันขาดหลายโพด พอเพิ่นเอามาเทลง บอกว่ามีตัวตายเพิ่นก็ว่าบ่แม่นมันบ่ตาย เดี๋ยวมันก็ ลุกขึ้น ถูกน้ำมันก็ลุกขึ้นเอง แล้วก็พอให้หลังเราก็ฟ้าวเก็บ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  เก็บใส่กำมือเสี่ยงใส่รถคืนเมือบ้าน ถิ้มบ้าน เราก็ใหญ่แล้วเนาะ เราบ่แม่นเด็กน้อยพอสิบ่รู้ว่ามันตายรึบ่ตาย กบนี่ถ้าจับมันหงายท้องมันบ่หงายเดะพี่น้อง มันสิ มันสิคว่ำหน้าคืนคือเก่าถ้ามันบ่ตาย แต่ถ้ามันตายแล้ว มันสิเป็นแบบนี้แหละ เราบอกว่ามันตาย เจ้าของเพิ่นว่าบ่แม่น บ่แม่นมันตาย เดี๋ยวมันก็คืน เดี๋ยวมันก็คืนคือเก่า ลุก ถูกน้ำมันก็ขึ้น แต่ว่ามันบ่แม่นมันบ่ขึ้น สุดท้ายมันก็ตายนั่นล่ะ ก็บ่มักเดะเนาะ เสียเปรียบหลายก็ได้ แม่นบ่